สวัสดีครับ ผมน้องต้นข้าว ภักพาคิน สุภกีสิริกุล วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำงานผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ เริ่มต้นง่ายๆตามนี้เลยครับ เริ่มต้นโดยคลิกเข้าที่ Internet Explorer นะครับ ผมขอแนะนำเว็บไซต์ หนึ่งศูนย์หกแปด ดีเน็ทเวิร์ก อินเตอร์ ดอท คอม นี่คือเว็บไซต์สำหรับเริ่มต้นในการทำงานออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ต โดยที่คุณสามารถทดลองทำงานก่อนได้ง่ายๆ ฟรีๆ ไม่เสียค่าใช้จ่าย เพียงกรอกชื่อนามสกุล อีเมล และเบอร์โทรศัพท์ เลือกจังหวัดที่คุณอยู่ และคลิก ปุ่ม ด้านล่างเลยนะครับ เพียงเท่านี้ถือว่าเสร็จสิ้นการลงทะเบียนเพื่อทดลองการทำงานออนไลน์แบบฟรีๆกับเราแล้วนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย